โอไลโอไลโอไลเนอปะปะลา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  ลาบาติงติติงติงติงปะกาเวกาเวเลีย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 ลายติงติงอะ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 ไอโยเมยูอะอะอะไอโนเว
นี่ฝึกร้องทุกวันเลยปะเนี่ย
ปะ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 
เพื่อวันนี้เพื่อวันนี้
ปะปะปะ
ประกวดร้องแบบนี้อาจจะได้แน่เลยสตาร์
อ๋อใช้ความสามารถอะไรเนี่ย ปะปะติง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 เลีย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 
เฮ้ยวันนี้เรามากินร้าน Eat Steak กันนะ
มันเหมือนทาโกยากิเลยเนาะ
มี สั่งชุดนี้ชุดที่มันยิ่งใหญ่ที่สุด
มีอะไรบ้าง
มีสเต็กเนื้อ ribeye อันนี้กิบจองกิบจองเบอร์เกอร์ไก่แล้วก็หมูทงคัตสึ สเต็กหมูสันคอสเต็กไก่ spicy ดอลลี่ชุบเกล็ดขนมปังไส้กรอกหมูสปาเกตตี้ซอสหมูขนมปังกระเทียมบวก fries เขาบอกให้ fries ไม่ใช่ fry
ยัง
อ่ะยังไม่จบยังไม่จบ
M9 M9
อันนี้อร่อย
มีสตรอเบอรี่บลูฮาวายส้ม อร่อยสุด ยืนยันเขาเพิ่งมากิน
매달리는 벨벨벨 이젠 나를 배려해줘. 배터리 낭비하기는 싫어. 자꾸만 봐, 자꾸만 봐. 전화가 펑 터질 것만 같아. 몰라 몰라 숨도 못 쉰대. 나 때문에
ต้องเป็นรสชาติที่กลมกล่อมปะ
แต่อร่อยกว่าสีเลมอนแน่นอน
มึงต้องดูดขึ้นมาด้วย
มึงต้องดูดตั้งแต่แดงขึ้นมา
만나긴 좀 그렇고 미안해. 좀 이따 연락할게. 조르지 마. 얼마 가지 않아. 부르게 해줄
ต้องขนาดนั้น
วิธี
อุ้ยเหี้ย เหี้ยมึง ผักขมแช่บวย เฮ้ยผักขมของใครอ่ะ นี่ไง คุณตำรวจคะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ กิฟไหนมึงบอกว่าจะสั่ง
จะไม่ห้ามเลย
จะสั่งนกทอดให้กูไง
ไหนนกทอด
กินบวยแล้วต้องกินนกทอดด้วย
เลวมากเลย
Cheer up baby, cheer up baby. 좀 더 힘을 내. 여자가 쉽게 맘을 주면 안 돼. 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸. 태연하게 연기할래. 아무렇지 않게. 내가 널 좋아하는 맘 모르게. Just get it together and then baby cheer up. 나도 네가 좋아 상처 입을까봐 걱정되지만 여자니까 이해주길. 속마음 들킬까봐 겁이 나. 지금처럼 조금만 더 다가와. 그리 오래 걸리진 않아. Just get it together and then baby turn up. Yeah. Real man. Yeah.
อาจารย์แกอยู่นี่แก้ม
ไม่จริงจังนี่เบาๆ
และแก้มมานั่งนี่กัน
แก้มมาแล้วค่ะ หันมา bye bye กล้องหน่อย
แก้ว อันนี้เหรอ อันนี้ไม่อร่อย
รู้สึกแก้มแก้วแก ไม่เห็นต้องรู้สึกผิดเลยเพราะว่าเพื่อนแดกไม่รอด
เอารูปรวมอีกรอบ การมาช้าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการกินของเพื่อน
날 더 좋아하게 될걸. 태연하게 연기할래. 아무렇지 않게 내가 널 좋아하는
แพนเค้กสตรอเบอรี่ สปาเกตตี ที่เป็นอาหารจริง นักเก็ตไก่โอโอ เลือกการจะกิน chicken steak ก็กินอะไรกันดี จะกินอะไรกันดี กินปังเย็นโอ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 ราชาเกล